Now มูเตลู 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 เสกเธอให้หันมาสบตา บุพเพสันนิเสนาเอ ท่องไปให้เธอใจอ่อน ชอบมากแหละแต่แค่ไม่กล้าบอก สีไหนที่เป็นมงคล เอยดูวันแล้วใส่ให้มันตรง เอยพร้อมกับไม้ที่ข้อมือหรือจะเป็นเบอร์มงคล Everything for you I can get I can get หยุดอยู่ตรงนั้นเจ้าพรหมลิขิตของฉันส่งรักเธอให้ฉันมา อย่าให้ต้องเสียเวลาคิวปิดอยู่ที่ไหน มาช่วยจับตัวเธอเอาไว้ จะท่องคาถาในใจทันที Now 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 มูเตลู
ค่ะวันนี้นะคะเราจะมาดูวิธีการวางไพ่แบบพื้นฐานนะคะพื้นฐานดวงนะคะมันเป็นอีกหนึ่งในหลายๆวิธีในการวางไพ่ยิปซีนะคะ อันนี้วันนี้เป็นอีกวิธีหนึ่งในการวางไพ่ยิปซีคือเราเรียกกันว่าจักรราศีนะคะจักรราศีเราใช้ทั้งหมด15ใบนะคะ ค่ะวันนี้เรามาดูเรื่องเกี่ยวกับฮวงจุ้ยนะคะ ดูวันนี้นะคะสามารถที่จะเอาไปใช้ได้โดยหลักการก็คือหลักใหญ่ๆมีอยู่แค่4หัวข้อนะคะ4ทิศนะคะก็คือหงแดง มังกรเขียวเต่าดำเสือขาวนะคะ สวัสดีค่ะวันนี้เรามาคุยเรื่อง จักรราศีนะคะจักรราศี เป็นอีกวิชาหนึ่งที่หนึ่งในโหราศาสตร์ของไทยเราที่นิยม นะคะนิยมในการทายนะคะซึ่งจากราศีมีทั้งหมด12ราศีนะคะจากราศีมีทั้งหมด12ราศี จะเห็นว่าเป็นลักษณะของจักรที่วงกลม เวลาอ่านเราจะอ่านวนเข็มนาฬิกานะคะ12ราศีนะคะ มีทั้งหมด12ราศี เปรียบเป็นเหมือนกับเดือนทั้ง12เดือน